พบกับช่องวัยรุ่นรถไถแดนใต้ครับ ลงงานตัดหญ้าสวนยางพารากันแล้วครับวันนี้ สวนยางใหญ่ยางแก่ ดูรถอยู่ควายนู่ ควายนู่ก็ตัดมาแล้วครับ ควายนู่โคนู่ตัดมาแล้ว แค่นี้น้องกำลังเวียนลงโคนี้ นู่ว่าตายโสด วันนี้วัวโสด ความยาวก็ไม่ยาวขึ้นครับ ไม่ยาวเท่าไหร่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝนตกนะวันนี้ แต่ก็ไม่แรงเหมือนแต่ว่า แต่ว่าต้องจอดรถ เปียกเม็ดกันนะ แปลงนี้เป็นดินทราย ไม่เหมือนแต่ว่า แต่ว่าเป็นเหนียวดินหนา แปลงนี้ดินทราย ไม่ช้ำเลยดิน ถ้าว่าเป็นแปลงดินทรายแบบนี้ แล้วตัวดินเหนียวมันช้ำ เป็นรอยรถ นี่ดินทรายครับ ฝนตก มาลงงานนั้นฝนก็ตกแรงมาแล้วครับ มาต้นมาลงงานนั้น แต่ว่ามันตกมาก่อนเลยแหละ ตกตั้งแต่เช้าแล้ว ตกก็ถือว่าแรงอยู่แหละ ดีว่ามันเป็นดินทราย แต่ว่ากำลังตัดแปลงนู้น ตกมา พอกำลังตัดนั้นแล้วก็หยุดสักพัก พอฝนแรงแป๊บเดียว ดินหล่มทันที เป็นรอยร่อง เป็นรอยรถอยู่เลย นี่ฝ่ายนี่รอยตัดมาแล้ว นี่โคนี่ตัดมาแล้ว ยางแก่ ยางใหญ่ เนี่ย ฝ่ายนี่รถวิ่งมาแล้ว โคนี่ โคเระ ฝ่ายนู้นตายโสด อันนี้วัวโสด นี่ถ้าผมเป็นดินทรายมันดีแบบนี้ แต่ดินเหนียวมันขี้ช้ำหน้าดิน เพราะว่ารถย้ำหลายๆรอบเพราะว่าคนตกเร่งๆอันนี้ไม่ปลื้อเลย รอยเป็นรอยสกีน้อยๆ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวมันแปลงแต่ว่าอันจมลงไปเลย รอยสกีมาจมลงไปเลย รถก็ลงไปก็เรา เป็นโดอันเต็มโดเลยครับแต่ว่าเป็นดินเหนียวมันจมลงไป แต่นี่ไม่มีรอยรถ มีแต่รอยสกีละไปน้อยๆ หยุดตกแล้วแต่ว่านั่นแหละอากาศก็ยังมืดๆอยู่ ถ้าคนตกเรงก็มันทำได้นี่ แต่ว่าคนขับมันเปีย พอคนซาดแรงๆคนขับมันเปียหมด ไม่ ข้างหลังมันมีเทปิดอยู่ครับมันมีเทปิดตายปิดหลังอยู่ ดีดมันเป็นข้อดีมากเลยแต่ว่าเพราะว่าไม้เตียวลุงเตียวทิ่มมัน ถ้าไม้เตียวป่าขึ้นนั้น มันปิดออกไปข้างบางโคลนนู่ ถ้าบางคันมันไม่มีเทปิดตายเทปิดหลังบอนเสียงนิด ไม้มันจะลุ่งไปถึงหลัง แต่อากาศดีแต่ว่าสามสามารถเลยรถ ฝนตกแรงเร็ว ครึมกว่าครึมพ้นอยู่ อากาศ หญ้าก็ถือว่ารกพอดีครับ พอดีตัดพอดีรถตัดเลย มันไม่ถึงกับว่า มันสั้นเกิน จนรถตัดไม่ถึง อันนี้พอดีรถตัดเลย ไม่รกเกินไปไม่เตี้ยนเกินไป พอดีรถ หญ้าพันนี้นะครับเหมาะสำหรับรถตัด แต่ถ้าหญ้าไม่ยาวเท่าไหร่ยัน สำหรับเครื่องโรนั้นชายคุณนั้นเหมาะ นี่ก็ ไอ้สองโคเรควายนี่ครับ สองโคเรควายนี่เนี่ยสองโคเรเนี่ยไอ้นู้นเป็นเด่นแต่จริงๆ สองโคเรได้ตัดมาแล้ววันยาว ถึงโคนี่ก็ สั้นมานิดนึง เนี่ยโคไอ้รถกำลังวิ่งเนี่ยแต่ว่าน้องกำลังวิ่งเนี่ย มันก็สั้นมานิดนึง ถึงควายนี่ เนี่ยควายนี่ก็เนี่ยสั้นมานิดนึงแล้ว ทีมันจะไอไปตัดปลายเฉียงเฉียง ทีมันจะเป็นสี่เหลี่ยมพื้นป้า ข้างล่างมันจะไปตัดเฉียงปลาย เกตายตรงกลางนี่มันเป็นสี่เหลี่ยมพื้นป้าเลยเกปลายมันจะไปตัดหัวนิดนึง เนี่ยควายนี่ก็เด่นเนี่ย นั่นเด่นแต่ว่าต้นยางไอ้โกงโกงกัน เนี่ยมันก็สั้นมาเรื่อย โอ้แต่น้องไปกับพวก มาเลยน้องไปกับบัวมาเลย เปลี่ยนมาร่องนี่แล้ว อ๋อตรงนี้มันจะเป็นเตโกเป็นหัวพรวมา หัวพรวหัวพรวเป็นหัวพรวหัวเหล็ก ต้องวิ่ง เบียดเบียดข้างไปก่อน ใช่ใช่ ต้องเปิดเรื่อยๆเบียดข้างไปแล้วก็มาเปิดแล้วก็ต่อยเก็บต่อยเก็บหน่อยๆมันรกถึงโรเลมิน ที่จะขึ้นเกินเนี่ยมันไปติดไปเคว้นแล้ว รถก็แข่งกัน ถ้าเปิดเลยแบบนั้นเลยเรารู้ว่ามันอยู่ปรือ พอเราเห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยว่ามันอยู่ปรือ แต่พอเปิดหมดแล้วเราก็ถอยขึ้นได้พอเราเห็นรูปเป็นรูปเป็นร่างเลย โอเคตัดต่อ ครับผมไม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ